ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจ้ข้ามสามตัวเต็งที่เก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจ้ข้ามสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับน้านี่ค่ะ น้านี่เพิ่นฝันเพิ่นฝันว่ามีผู้หญิงผู้สาวเนาะค่ะคนงามเพิ่นว่าเนาะค่ะเก้าผมเพิ่นว่ากะมาหักสามีของน้านี่ค่ะ น้านี่ก็เห็น เพิ่นกอดกันเนาะค่ะกะ เห็นแล้วก็ได้ตีกันค่ะ ตีกันกับผู้หญิงคนนั้นเนาะค่ะกะขยุมหัวกันเพิ่นว่าเนาะค่ะ กะ สามีนะนี่กะหอบข้าวหอบของเสื้อผ้าออกไปจากบ้านไปอยู่กับผู้สาวคนนั้นเนาะค่ะ ค่ะความฝันของนานิกสิเป็นจังไรเป็นไปเป็นมาแนวใดกะบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของนานิกพร้อมๆกันเนาะค่ะ
กราบสวัสดีค่ะนานิกค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนานิค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้ไปติดตามเรื่องราวความฝันของนานิกเนาะค่ะเพิ่น ฝันว่าได้ตีกันกับผีค่ะถามเพิ่นค่ะ เรื่องราวความฝันของ นานิกเพิ่นสิให้โชคให้ลาภแนวใดก็ฟังเบิ่งไปนำกันเนาะค่ะ ฝันว่าจังไดนานิก
ฝันว่า โอ้ จะเดินไปไหนไม่รู้ เดินไปเดินไป เราก็ไม่รู้จักเขาเนาะเขาก็ไม่รู้จักเราเนาะ
ค่ะ
ฝันว่าไปว่าเขาแม่ ว่าเขาจะเอาผัวข่อยแม่ ไปตีกันแม่
โอ้ย
ก็ไปยุมหัวเขาเดี๋ยวเราก็หุมหัวเราเนาะ
ไปหยุมหัว
ตีเออขยุมหัว
โอ้
ตีกันนั่นเลยในความฝันนั่งนั่งตีเขาเสร็จแล้วตัวเองมานั่งห้องไห้แม่ ว่าผัวจะไปหาเขา
อืม ค่ะ
เออ
อ๋อ
ผัวไปหาเขาที่นี่ฝันว่าผัวของเราไปกอดเขา
อื
นู่นน่ะ
ม
กอดเขาก็กอดเขาที่นี่เราเห็นที่นี่เราใจให้เราตีเขาอีกแม่ ตี ทีนี้ตีเขาเขาเขาก็บอกว่าเอ้ามาตีกูเฮ็ดหยังกูก็ไม่รู้จักมึงมึงก็ไม่รู้จักกูอะไรเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ตีเขาแล้วนำเลยนี่ตีเสร็จแล้ว ทีนี้บัดได้ บัดใดเนาะ พอตีเขาเสร็จแล้วที่นี่ ฝันว่าผัวน่ะ กูไม่อยู่กับมึงละกูจะไปอยู่กับเขา ว่า
ผัวว่า
เออ
อืม
ข่อยในความฝันนะข่อยนั่งร้องไห้แมวคนเดียวเหลือใจตัวเจ้าของแม่
ค่ะ ค่ะ
โอ้จะนำไปตีเขาอีกน่ะไปไม่ได้
ผัวไปมักคนอื่น
โม
คนที่มักนั่นเป็น เป็นผีบ่ ตัวว่านั่นเป็นคนหรือว่าเป็นผี
อืมมันมาจากใส่ไม่รู้พี่อย่างเงี้ย
ผี
สงสัย
อ๋อ
เป็นผีที่หญิง เป็น
เราก็ไม่รู้จักจะจะกับว่า จะเห็นหน้าแบบพวกป้าๆอย่างเงี้ยเราก็รู้จักกันเด้ป่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เราก็ไม่รู้จักเขาเนาะ
ค่ะ
แต่นี่เขามายังไงไม่รู้
อืม
เออ งงไหมล่ะ
อืม
เองก็ยิ่งงงอยู่
เป็น เป็นคนลักษณะจั่งใด
ผู้หญิงอะนะเป็นนะสวย
น้านิก
ก้าวผมขึ้น
โอ
อ๋อ
้
ก้าวก้าวข้างหน้าคนแต่งตัวสวยเด้
ค่ะ
แต่งตัวสวย
อืม
หน้านี่จะขาวพ้น
ค่ะ สวยจนผัวหลงเขาเนาะ
หลงเขาเลย
ค่ะ
แล้วนี่ไอ้เราก็งง เอ้า เอ้าเฮ้ยผัวเราเป็นอย่างงี้วะงงเลยพอตื่นเช้ามาเกาหัวแงกแงก
ค่ะ
<laughs> นั่งอยู่ในรูปบอลนอนเกาหัวเลย
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> เกาหัวแล้วทีเดียวเอาแล้วนั่นมันฝันตัวนี้
ก็เลยนึกว่าเจ้าของฝันค่ะ
<laughs> ก็เลยลุกขึ้นมาตั้งสติได้ไปนึ่งข้าว <laughs>
ค่ะ
ค่ะ
ได้ตีกันบ่บัดนี้
เออไม่ตีกันก็ผีอะนะ
เครียดว่าผัวนี่ไปฮักเขาไปฮักคนนั้น
เขาเออ เออ
ก็เลยตีกัน คนนั้นก็พยุมหัวคือกัน
เออ เออเขายุ่มหัวเราเราก็หุ้มหัวเขา
เออค่ะ
แล้วทีนี้เอางงเลยทีนี้ผัวก็เลยขนเสื้อผ้าเนาะขนของไปอยู่กับผัวกับเขาอะน่ะไอเราก็งงเลยเราก็นั่ง
ค่ะ
เจอ
เหลือใจนะแล้วนั่งร้องไห้ตามไปตีเขาอีก
ผู้หญิงคนนั้นว่าจั่งใดบาดนี้
แล้วทีนี้ผู้หญิงคนนั้นก็ว่าเอ้าเอ้าเจ้ามาตีข่อยเฮ็ดหยังก็ไม่รู้จักกันเนาะว่า
ค่ะ
เราไม่รู้จักกันแล้วมาตีข่อยเฮ็ดหยังวะเดียวก็บอกแล้วทีนี้ในความฝันผัวจะหอบเสื้อผ้าไปอยู่กับเขาน่ะ
อ๋อ
โอ
ค่ะ
้
แต่ว่าทางนี้หึงแม่นบ่
เออตอนนี้ตีเขา
ค่ะค่ะ
ค่ะ ได้หึงผัว ย้านผัวไปอยู่นำผู้อื่น
เออก็ยุมหัว
แต่ว่าแต่ว่าถามแล้วหรือนันนิกได้ถามผัวบ่ว่าจะแล่นไปอยู่กับเขาไหม
ไปในความฝันน่ะไป
ค่ะ ค่ะ
โอ้ก็เลยแบบ
ไปแม่นบ่
เออก็เลยเอา
อืม
ในอะไรวะงงเลย
งงเลยเนาะ
ตื่นมาเกาหัวเงี้ยเงี้ย
อืม อืม
นั่งอยู่ในที่บนนอนแม่
สรุปแล้ว
ค่ะ
ผู้หญิงผู้นั้นเพิ่นให้ไปอยู่นำอยู่บ่คะ
ให้ดูดู
ให้ผัวน้านิกไปอยู่นำพร้อม
มีก็เห็นแต่ผัวหอบเสื้อผ้าไปอยู่กับเขาเนาะ
ขน ขนข้าวขนของไปอยู่นำผู้หญิงคนอื่น
เออถือถือเสื้อผ้าออกจากเฮียนไปเลยนั่น
อ้อ
โอ
โอ้ อ้อกไป
ค่ะ
แล้วเราก็เหลือใจตัวเจ้าของนั่งร้องไห้นะ
อา น้านิกนี่ก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
นั่งร้องไห้แนมนำก้นผัว
เออจะตามไปก็ตามไปไม่ได้
อ๋อเออ
ไปพ้อเขาอยู่ไสน้านิกจึงว่าได้ตีเขานั่น
ขับ
ห่วยไปพ่อเขาอยู่เออ
มา
ด้วยกันบ่
บ้านเขานั่น
โอ
มันไปกอดเขานั่น
อื้ม
โอ
อืม ผัว
้
นำไปพ้อ
โอ้นำไปพ่อไปตีเขา
โอ
ก็ยุบหัวเขาเนาะเลยมันจับหัวเขายุบหัวเขาเขาก็ยุบหัวเรา
้
เออ
ตัว
โอ้
ตามผัวไปแล้วไปเห็นกอดผู้สาวเฉย
เออ
เออค่ะ
เออแล้วทีนี้
แสดงว่าตัวเลขนี่อาจจะเกี่ยวแก่กับอายุแฟนของน้านิกก็เป็นไปได้เนาะ
อืมเพราะงวด
ค่ะ
งวดที่แล้วมันเข้าไปวะ
อืม
ค่ะ
เนาะ
อาจจะเกี่ยวแก่กับอายุเพิ่นก็ได้เนาะบาง
แฟนน้านิกอายุจักปีคะ
ค่ะ
สาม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 สองนี่แหละ
สามสอง
เขายุ่มหัวเขาโอ้
ย่างเข้าสามสามเนาะ
แต่ว่าก็บ่แน่เนาะผู้หญิงสองคนแย่ง
แย่งผู้ชายคนเดียวกัน
แย่งส แย่งผู้ชายคนเดียว
ค่ะ
เออ
อืม
สองเอาถ้าจะให้ตีเลขก็สองเขายุ่มหัวเราก็ศูนย์ดิสองศูนย์
อืม
ผู้ชายสี่สี่กับห้า
ค่ะ
มีความฝันของนานิกบ่เป็นสี่กับห้าบ่
อืม อืม
ถ้าตีตัวเลขตีตัวใดน่ะนิก
แต่เป็นตีตัวเลขนะ
ค่ะ
สอง ศูนย์ ศูนย์ก็หัวเราล่ะ
ค่ะ
สองศูนย์
เออ
อืมขยุ่มเนาะ
แล้วก็ผัวเราอะตีเป็นเลขห้ากับเลขสี่
อืมเพราะว่าเพิ่นขยุ่มหัวกัน
โอ้เขายุ่ม
สองศูนย์สี่ สองศูนย์ห้าจั่งซี้บ่
เออ สองศูนย์สี่ สองศูนย์ห้าไป
อื
ค่ะ
มค่ะ
เอา
ก็สิว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นผีเพิ่นเก้าผมแบบโบราณบ่น้านิก
บัวมันแบบเรา
โอ้
ธรรมดาแหละ แต่มันกาวผมไปใส่ตุ้มหูอย่างสวยหน้าตา
โอ
สวย
เอาเป็นแว่น
้ค่ะบ่เคยเห็นมาก่อน
เฮ้อ
ใส่ชุดเป็นจังไดใส่ชุดเสื้อเสื้อผ้าเพิ่น
สูทเพิ่นใส่แบบใด
สุดธรรมดาเสื้อบ้านเราอันนี้แหละ แต่มัน
แต่เก่าผม
แต่สวยมากหาย
ค่ะสวยไม่เหมือนคนปกติ
ผู้หญิงอะไรวะ เออ คนปกติแต่กุมอุ้มหัวเออแบบว่าก้าวผมไปอย่างนี้นะ
เรียบสวย
แล้วก็ปล่อยผมข้างหลังเออสวย
สลวยเลยอ๋อ
ปันให้นางฟ้ายศนู่น
โอ้
โอ
นะโอ้
หัว
ยหัวเรา
้ค่ะ
นางฟ้าอยู่
มันหลงแท้
อืม
แล้วก็
บัดนี้ในความฝันนั้นน้านิกไปบ้านเพิ่นเห็นบ้านเลขที่เพิ่นบ่
บัว
บ่เห็น จักเป็นบ้านหลังใดก็บ่รู้
อืม
บัดนี้ก็ไปตีเขาแล้วนำผัวกลับมาบ้านผัวก็มาเก็บเอาของสิกลับไปอยู่นำเขา
เออ
อืม
อืม
อันนี้ก็ได้แต่เสียใจร้องไห้ห้ามไว้เขาก็บ่อยู่เนาะ
อืม
ค่ะ จนรู้เมื่อตื่น
ตื่นมานั่งเกาหัวเงี้ยเงี้ยเงี้ยเอาก็ฝันตัวหนึ่ง
พ.ศ. เกิดเพิ่น พ.ศ. เท่าใดน้านิก
พศ
พ.ศ. เกิดผัวน้านิก
น่าจะพศสองห้า สองห้าสาม
จำไม่ได้
จำบ่
ไม่รู้
จำบ่ได้
ได้
ไม่ได้
อืมจำ
ค่ะ
แต่แต่แต่ตามจำพศเราได้อยู่
ไม่ได้ อืม
พศนั่นนี่บ่
พศสองห้าสองแปด
พศเกิด
น้านิกเกิดสองแปด
ของนานี่เกิดสองห้าสองแปด
อืม
ค่ะเรื่องราวความฝันของนานิกก็มีส่ำนี้เนาะค่ะขอบคุณสำหรับแนวทางความฝันตัวเลขค่ะขอบคุณค่
เนี่ยจำนี่เลยอะ
ค่
ขอบคุณ
ะ
ะ
ค่ะนานี่
ขอบคุณ
ค่ะคลิปนี้เขาก็มาสรุปตัวเลขของนานิกเนาะค่ะ
ค่ะ
นานิกนี่ฝัน เพื่อนฝันว่ามีคนงามเนาะค่ะก็มาหาสามีของนานิกเนาะค่ะ แต่ว่าสามีนานิกนี่ก็ไปกอดเพิ่นว่าเนาะค่ะ กอดกันกับสามีนานิกเนาะค่ะ แต่ว่านานิกนี่ก็ไปพ่อค่ะก็ไปตีกันค่ะ ไปตีกันกับผู้หญิงคนนั้นเนาะค่ะ ว่าได้ไปกอดกันกับสามีนั่นนี่ค่ะนั่นนี่ก็หึงก็ได้ตีกันขยุ้มหัวกันเพิ่นว่าเนาะค่ะก็สามีนั่นนี่นี่ก็หอบข้าวหอบของไปอยู่น้ำกันกับผู้สาวคนนั้นเนาะค่ะ ผู้สาวคนนั้นก็งามรูปตางามเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นก็ให้แนวทางตัวเลขมาเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็สองศูนย์สี่ค่ะสองศูนย์ห้าพศเกิดของนันนี่ก็สองห้าสองแปดค่ะ อายุสามีของนันนี่กะสามสิบสองย่างก็สามสิบสามปีค่ะ ค่ะหนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ค่ะโชคโชคมันมันนำดำรวยๆเฮ่งๆ ปังๆ ไปกับความฝันของนันนี่ค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจข้ามสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ ค่ะถ้าผู้ใดยังบ่ท่านกดติดตามเจข้ามขอฝากช่องค่ะ มีแนวทางดีๆอยู่ใสเจข้ามก็จะไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ